สวัสดีจังหวัดเชียงใหม่ครับผมตอนนี้เราเดินทางมาถึงกันที่เชียงใหม่กันแล้วผมเราอยู่กันที่นิมมานนะผม เราก็เดินทางจากบ้านขุนแปะมาที่นี่ประมาณสักชั่วโมงครึ่งได้ครับผม โอเคผมตอนนี้อยู่ที่โรงแรม อ่า เมฟลาเวอร์แกรนด์โฮเทลครับผมก็คืนละแปดร้อยบาท เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศห้องครับผมว่า ห้องของเราเป็นยังไงวันนี้ขอพักผ่อนก่อนตอนเย็นไปเดินกันชิวๆกันที่นิมมานหรือว่ารอบๆเมืองเชียงใหม่ครับผมไปดูกันว่าเชียงใหม่อัปเดตมีอะไรให้เราทำบ้างครับผม ไปไปพักกันก่อน ลุยครับผมวันนี้ วันนี้วันนี้ไม่ลุยดีกว่าวันนี้ขอชิวๆหนึ่งวัน ชั้นเจ็ดครับ ถึงแล้ว และนี่ก็คือห้องพักของเราครับคืนละแปดร้อยบาทใกล้นิมมานนะผมกับ Mayflower Grand Hotel ครับผม โอเคผมขอเก็บข้าวเก็บของพักผ่อนแป๊บนึงในตอนเย็นไปเดินบรรยากาศที่เมืองเชียงใหม่กันนะผม โอเคครับผมเจอกันตอนเย็น ครับผมห้องพักของเรา มองเห็น ดอยสุเทพด้วยครับผม อย่างเฟี้ยวเลย นี่ครับนี่คือดอยสุเทพ แต่เราคงจะไม่ได้ขึ้นไปครับผมเพราะเราเคยไปมาแล้วและหลายๆคนคงจะเคยเห็นกันแล้วแหละดอยสุเทพเราไปเที่ยวตัวเมืองเชียงใหม่ดีกว่า ก็ตัวเมืองเชียงใหม่หลายๆคนก็คงจะเคยเห็นแหละแต่เราขอวันนี้เราขอพักผ่อนชิวๆงดขึ้นดอยกันละ ขอเที่ยวในเมืองกันบ้างครับผม โอเคผมขอเก็บข้าวเก็บของกันก่อนพักผ่อนวันนี้ สักสองสามชั่วโมงเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นครับ ครับผมสวัสดียามเย็นนะผมยามเย็นที่เมืองเชียงใหม่ครับผมตอนนี้เราก็อยู่บนรถแดงที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดเชียงใหม่ครับผมเราก็จะเดินทางไปที่ อ่า หาอะไรกินก่อนเย็นนี้หาอะไรกิน ตอนเย็นก่อนแล้วก็ไปดูความชิลของเมืองเชียงใหม่นะผม ไปเดี๋ยวเราไปที่ประตูท่าแพก่อนแล้วกันจุดยอดฮิตครับผม ครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่ ประตูท่าแพแล้วผมก็น่าจะเป็นจุดศูนย์กลางของเมืองเชียงใหม่ของเราครับผม เราคงจะหาข้าวกิน กันแถวๆนี้แหละครับผม โอเคนี่คือบรรยากาศประตูท่าแพ เป็นไงประตูท่าแพคนเยอะไหม ครับผมสำหรับข้าวเย็นของเราวันนี้ครับผม ก็จะเป็นร้านเล็กๆร้านหนึ่งที่อยู่บนดาดฟ้าชั้น ชั้นห้าครับผม กับร้านที่มีชื่อว่า Hitland ซี เอ็น เอ็กซ์ ครับผม นี่คือทางขึ้น ทางขึ้นร้านที่เราไปกินเราวันนี้ครับผม
ป้ายร้าน
ไปร้านน่ารักดีครับเล็กๆเลย
มันมันมีป้ายข้างบนอีกไง
อืม ไป
นี่ถ้าขับรถหายก็ไม่เห็นนะเนี่ย
ไม่มีที่จอดด้วยเออประเด็นคือตรงนี้ไม่มีที่จอดครับจอดยากรถก็ข้างจอดยากนิดนึงครับผม
จอดได้มั้ง
ต้องจอดข้างทาง
น้อย
ไปไปกิน ข้าวกันนะผมวันนี้กับบรรยากาศชิวๆกันที่เมืองเชียงใหม่ครับผม
เฮ้ยมีขนมขาย
<laughs> นี่ ดึงดึงให้ไปหน่อย
ขึ้นลิฟต์ไม่ได้ใช่ไหม
ใครกดขึ้นเล็บนี่แหละ
หอ เออลิฟต์ไปชั้นห้าชั้นเดียว
อืม
ฮะ ใช่เหรอ
ครับ เต็มเลย ผ้าแมงกะพรุน รสชาติเป็นไงครับ
อร่อย ใส่น้ำมันงาด้วยหอม
น้ำมันงา นี่คือผ้าแมงกะพรุนนะผม กับบรรยากาศชิวๆที่ร้านฮิดเด้น
กินเด่นอีกแล้ว
ฮิตฮิตแลนด์ ซี เอ็น เอ็กซ์ ยังมีบาร์เล็กๆครับแต่ถ้าถ้าใครมาก็แนะนำว่าให้จองโต๊ะมาหน่อยก็แล้วกันเพราะ คนเขาก็จองริม ริม
ถ้าจอง <laughs> ถ้าจองจะได้โต๊ะ
ริม โต๊ะริมติดถนน ครับผมเดี๋ยวเรากินบรรยากาศตรงนี้ชิวๆสักแป๊บหนึ่งนั้นเดี๋ยวก็ไปเดินถนนคนเดินวัวลายกันต่อครับผมไปกินข้าวกันครับกับร้านฮิดเด้นบรรยากาศ ใช้ได้ครับดีเดียว นี่กินก่อนไม่รีวิวด้วย เป็นไง ลาบลาบอ่ะ
มันมีแบบเหมือนเครื่องเทศ แขกๆอ่ะ
อืม
ชิมเลย
ครับผมสำหรับร้านฮิดเด้นของเราก็เราสั่งมาประมาณ
กินเด่นอีกแล้ว
ฮิตฮิตแลนด์เออมันต้องชอบฮิดเด้น อืม
มันแบบกลิ่นเครื่องเทศอ่ะ
ครับผมสำหรับร้านฮิตแลนด์ของเราก็คือ เราเดินทางมาจาก ประตูท่าแพแล้วก็เดินมาประมาณ อ่าสี่ร้อยเมตรนะผม แล้วก็มาสั่งเมนูประมาณสามอย่างที่เราสั่งมาสี่อย่าง มี
คืออย่างกับ
ลาบลาบไส้ แล้วก็
ผ้าแมงกะพรุน
ผ้าแมงมุมที่หมดไปแล้วแล้วก็มี
อ๋อหมู
หมูสามชั้น สามชั้นสไลด์แล้วก็ เนื้อมัตโตะครับผม นั่นจะเป็น signature ของทางร้านนะผม ก็เมนูนี้ก็ราคาประมาณสามสิบห้าบาทสำหรับปิ้งย่างอย่างนี้ กับบรรยากาศข้างหลังเป็นดอยสุเทพครับผม โอเคเรามาลองชิม เนื้อ โนโตะกันครับผมเขามีพริกมาให้ด้วยนะ
ไม่เผ็ดอ่ะแบบฉุนฉุน
ลองชิมมัน อืม เนื้อ ฉ่ำดีครับผม
หมูอร่อย
หมูอร่อยไหม
มันหอมซอสแบบซอสญี่ปุ่นอ่ะ
อืม
มันนิ่มดิ แต่เราจะกินกับน้ำยำ เป็นแบบหมูยำ
หมูยำ นี่ ทำยังไงครับ
ดีครับ
โอเคครับผมขอกินข้าวกันก่อนแล้วกันแล้วก็ เดี๋ยวค่ำคืนนี้คงจะไปกันอีกหลายๆที่ครับผม ไป กินข้าวกันก่อน
ไปไหนอ่ะ
แถวนี้แหละรอบๆเชียงใหม่ กินข้าวครับทุกคน ชิลกับบรรยากาศเชียงใหม่วันนี้ ฝนไม่ตกอากาศดีด้วย
Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights.
ครับผมและแน่นอนที่สุดครับยามเย็นแบบนี้ก็คงจะไม่พ้นถนนคนเดินวัวลายครับผมก็เราคงจะมาเดินเล่นกัน สักนิดหน่อยหาอะไรกินรองท้องกันอีกนิดนึงพอเราเมื่อกี้รู้สึกว่าไม่อิ่มเท่าไหร่เท่าไหร่นะคุณนะ ไม่ค่อยอิ่ม
เอาบรรยากาศเฉยๆคุณอยากไปไง
เอากินไปกินเอาบรรยากาศนะผม <laughs> ก็ไปกินไปสัมผัสบรรยากาศชิวๆ
ไปไปดู ไปดูบรรยากาศซะหน่อย
อืม ครับผมและที่นี่ก็คือถนนคนเดินวัวลายครับผม ก็คนยังค่อนข้าง เยอะอยู่ เยอะเลยล่ะ เยอะมาก โอเคครับผมเดี๋ยวเดินกันไปเรื่อยๆครับดูบรรยากาศที่ถนนคนเดินวัวลายครับ นี่ครับของชิ้นแรกมาแล้วจ้า แหวนใช่ไหม
แต่ลูกปัด
แหวนลูกปัดนะ
น่ารักดี
ดูนะนี่สิบห้าบาทครับ
Jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up.
ครับผมได้ไส้ย่างมาหนึ่งอัน ห้าสิบบาทครับผม ไม่รู้จะทำอะไรครับผม <laughs> มาในเมืองก็ เดินดูของไปเรื่อยๆครับ
Road goes.
Even if I'm falling down, I will keep on searching for my
ครับผมค่ำคืนก่อนจะกลับไปนอนวันนี้ผมเราขอมากินข้าวกันที่ร้าน ต๋องเต็มโต๊ะครับผมก็
สองเต็มโต๊ะ
feel กับข้าวเหมือนแบบกินที่บ้านเลย feel แบบเป็นอาหารท้องถิ่นนะ ใช่ไหมอาหารอาหารท้องถิ่นนะ
มันก็มีมีหลากหลายอ่ะ
แล้วก็ หลากหลายเมนู
มีมีทั้งท้องถิ่นแล้วก็แบบ
ฟิวชั่นอืม
เออใช่
ก็เราสั่งมาเป็นอันนี้อะไรนะ น้ำยอด
ต้นอ่อนทานตะวัน
ต้นอ่อนทานตะวันแล้วก็อันนี้คือ
ต้มยำเห็ดฟางเมือง
ต้มยำเห็ดฟางเมืองครับผม
อันเนี้ยอาหารพื้นเมืองเขา
อืม
พอซดไปคำแรกมันรู้สึกถึงกลิ่นเครื่องเทศที่เราไม่เคยกินอ่ะ คล้ายๆกลิ่นลาบ
เออกินลาบลาบคั่วลาบนะ
กลิ่นลาบที่เรากินเมื่อเย็นอะลาบไส้อ่ะ
อันนี้คืออะไรนะ น้ำพริกน้ำพริกหนุ่มแล้วก็แอปหมูครับผม
พริกหนุ่ม
และอีกเมนูอีกอย่างที่ยังไม่มาคืออ่าเราสั่งย่างย่างรวมไปครับผม ก็โอเคครับค่ำคืนนี้ขอกินข้าวกินข้าวก่อนแล้วพรุ่งนี้ก็เดินทางกลับกรุงเทพกันแต่เช้าผมและนี่ก็คือ road trip สี่วันสามคืนของเราครับผมก็เดินทางกันไป สองโฮมสเตย์นะเราพาไปทั้ง อ่าป่าบงเมียงครับผมแล้วก็
พูดใหม่สิ
ป่า บงเปียง แล้วก็บ้านขุนแปะครับผมก็เป็นแบบ ขุนแปะถูกแล้ว <laughs> บ้านขุนแปะผมแล้วก็เป็นแบบเป็นสอง feel สอง feel โฮมสเตย์เลย ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยครับผมแล้วเจอกันกับการเดินทางข้างหน้าผมเราจะไปไหนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับผม เจอนะผมสวัสดีครับอ่ามาพอดีครับไส้ย่าง
ค่ะ ย่างรวม
ย่างรวมย่างรวมก็มีไส้ย่างมีหมูสามชั้น
ก็มีคอหมูย่าง
คอหมูย่าง โอเคครับผมกินข้าวนะครับ แล้วเจอกันทริปหน้าจ้าสวัสดีครับ